ประชาชนจำนวนมากร่วมเป็นที่เรียบร้อย การเดินทางเข้ากราบพระบรมศพของประชาชนไทยในวันนี้เป็นเรื่องที่สร้างความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคือการเข้าถวายสักการะต่อพระบรมศพ พระพันปีหลวง มีกำหนดเวลาที่แตกต่างกันออกไปตามช่วงเวลา ซึ่งสำนักพระราชวังได้ประกาศให้ประชาชนเข้าถวายบูชาในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ในช่วงเวลาต่อไปนี้ ช่วงเช้า 8-10 นาฬิกา45 นาที ช่วงบ่าย 12-16 นาฬิกา45 นาที ช่วงเย็น 17 นาฬิกา45 นาทีถึง 18 นาฬิกา30 นาที ช่วงกลางคืน 19 นาฬิกา45 นาทีถึง 21 นาฬิกา การจัดการแบ่งเวลาออกเป็นช่วงเช่นนี้อาจเป็นการจัดการควบคุมจำนวนผู้เข้าถวายสักการะและให้โอกาสกับประชาชนมากที่สุด ในการเข้าพบพระบรมศพ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญต่อประชาชนที่ต้องการแสดงความเคารพ และความอาลัยต่อพระบรมราชินีนาถ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาดไปการเข้าถวายสักการะต่อพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นการแสดงความเคารพ และความอาลัยที่สูงสุดต่อพระองค์ ซึ่งเป็นโอกาสที่ประชาชนจะได้ร่วมกันแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันในการเป็นประชาชนของประเทศไทย สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมคุณสามารถเข้าถึงได้ที่ 1. หน้าหลักของเว็บไซต์ https://grlan.com/ 2. หมวดข่าวประจำวัน https://grlan.com/today/start=0 3. หมวดข่าวด่วน https://grlan.com/today/1005/start=0 คุณคิดว่าการจัดการแบ่งเวลาสำหรับการเข้าถวายสักการะนี้เป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นของผู้ใช้มาร่วมอภิปรายกันเถอะ